lollipop.lingling shop คอมดีคอมเดลก่อนจะไปชมกันต่อนะฮะขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับผม
ค่ะ
ขอขอบคุณ lollipop.lingling shop ครับ
lollipop.lingling shop นะฮะเขานำเข้าเครื่องสำอางจากเกาหลีจากญี่ปุ่นของแท้
100%
100% นะฮะนำเข้าเลยเขาเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวทั้งภายนอกและภายในเข้าไปได้เลยนะฮะทั้งใน
ค่ะ อืม
Shopee ใน Facebook ใน Line IG พิมพ์คำเดียวเลยครับว่า
ค่ะ
lollipop.lingling
lollipop.lingling ครับผม
ขอคุณเดลครับผม
คอมดีคอมเดลคอมพิวเตอร์ดีต้องคอมพิวเตอร์เดลนะฮะเดลเนี่ยไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์ครับ
ใช่ค่ะ
มีจอ accessory ต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย
ใช่ฮาร์ดแวร์ทั้งหมดเลย
และที่สำคัญนะคะราคาเริ่มต้นเขาถูกมากพี่ออฟ
เท่าไหร่ครับพี่แอร์
12,390 บาท
ถูกมาก
และตอนนี้นะฮะเขามีบริการ on-site service ด้วยนะฮะ
นานถึง
3 ปีด้วยกันสามารถซื้อผ่านออนไลน์ได้เลยนะฮะ
ออนไลน์ก็ได้เลย
ค่ะ
โอเคพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ไปครับ และตรงนี้นะฮะคือบริเวณที่เขามา ตั้งศาลไว้นะครับคราวนี้บริเวณศาลนี้ คุณเห็นอะไรกันบ้างครับ
ไม่มีเลยครับ ไม่มีอะไรอยู่ในศาลเลยครับ
ทีโอไม่เห็นนะ
มีแต่ผีฮะอยู่ในศาล
อ่ะผีอ่ะเห็นผีคุณออฟเห็นอะไรบ้าง
ถ้าเหมือนที่โอคือไม่เห็นอะไรอยู่ในศาลใช่ไหม
นั่นนี่ลูก ไม่เห็นอะไรคือไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่างั้นเถอะ
ใช่โอเค
โอเคไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในศาลแล้วคุณเห็นอะไร
ใช่ก็เหมือนกัน ก็เหมือนกันอะ
เป็นดวงวิญญาณลักษณะเป็นของหรือเป็นอะไรที่เข้ามาอยู่ที่นี่
ของฮะ
ของนะ
ครับ
เป็นของยังไงครับซีโอลูก เป็นตัวยังไงตอนนี้ที่เห็น
เป็นตัวดำๆทั้งตัวเลยฮะ
ตัวดำๆทั้งตัว
ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ตาแดง
ตาแดง
ครับ
อย่างนี้เราเรียกว่า
โอปปาติกะ
โอปปาติกะ นี่คือลักษณะของของ
ก็ไม่เชิงเป็นของนะพี่เจส่วนใหญ่พวกโอปปาติกะจะเป็นพวก
อ่าฮะ คุณบีเชิญนะนี่
วิญญาณที่อยู่ชั้นล่างหน่อยเนาะที่เกิดจากพวกมูดพวก
อ่าฮะ
เลนตมอะไรใดๆทั้งหลายแหล่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะเลนตม
ใช่ใช่
อ่าฮะ
มันค่อนข้างสีดำนะแล้วก็
อืม
คือภาพที่เห็นนะเหมือนเขากำลังนั่งยองๆแล้วเขาก็แบบสาวของกินอย่างเงี้ย
ยังมีการว่าอยู่ไหม
ไม่ได้ไหว้ตั้งแต่ โควิดรอบสาม
นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการโชว์เราหรือเปล่าว่าเขาต้องการของกิน
แอมไม่รู้ว่าแต่
เขาน่าจะบอกว่าเขาเคยได้มากกว่า
เขาเคยได้ คุณบี
ค่ะ
ขนลุกใช่ไหมคะ
คนมันขึ้นแบบ
แบบขึ้นหัวเลยแหละ
อ่าฮะผมถามคุณบีอย่างนี้ว่า คนที่มาทำให้อาจารย์ท่านนั้นนะผมเรียกอาจารย์ผมจะเรียกอาจารย์ เอแล้วกัน
ค่ะ
อาจารย์ที่มีปัญหาอยู่ด้วยเนี่ยคืออาจารย์เอที่มาทำตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เขาเคยทำอะไรกับศาลนี้บ้าง
เขาเคยบอกเขาบอกว่าเดี๋ยวจะตั้งให้ใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งให้ใหม่เพราะตอนแรกมีอาจารย์มาตั้งไว้ให้แล้ว
ใช่ มีอาจารย์คนหนึ่งตั้งให้แล้ว
อาจารย์ท่านนั้นอยู่ๆมาบอกว่าเดี๋ยวตั้งให้ใหม่
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าไม่มีกำลังแล้ว
ครับ
ค่ะ
อ่าฮะ และคราวนี้พอมาตั้งเขาบอกเขาจะทำอะไรเขาทำอะไรให้บ้าง
เขาเอาเหล้าขาวอะค่ะ
อ่าฮะ
เทสารเล็กเลย
เทใส่ศาลเลย
ใช่เขาบอกว่าเหมือนเขาสั่งเลยอะค่ะ
อ่า อ่า
เขาสั่งว่าเหมือนกับ ให้เหมือนกับให้สงบให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สั่งว่าให้ผีสงบให้หมด
ใช่แล้วเดี๋ยว ใช่แล้วเดี๋ยวเขาอะเดี๋ยวให้คนที่รีสอร์ทเนี่ย ค่อยเอาของให้ แล้วก็ให้อยู่กับเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ่า
สันติ
สันติใช่ให้ช่วยทำมาหากินแล้วก็ให้เรียกลูกค้าเข้ามา
แล้วดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นอยู่พักหนึ่ง
แป๊บเดียว
ดีขึ้นแป๊บเดียวอย่างที่
ใช่ค่ะ
เราไปมาหลายๆที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือ การทำอะไรแบบนี้เขาจะทำให้เห็นผล คือทำให้ดีขึ้น แล้วแป๊บเดียวพอไม่ดีขึ้นสิ่งที่เราจะทำคืออะไร ฮัลโหล
ก็มูใหม่
อาจารย์ มาช่วยหน่อยไม่ค่อยดีแล้วเป็นอย่างนั้นไหมครับ
อือฮะ แต่บีไม่บี
แต่เขามาหาเราอีก
บีรู้สึกกลัว ฮะ
แต่เขามาหาเราอีกไหม
หลังจากนั้นเขามาหาเราแต่เราไม่ยุ่งกับเขา
ครับ อ่าฮะ
ใช่ค่ะเขาไม่ยุ่ง
หลังจากเทเหล้าเหรอ
ใช่ค่ะเขามาหาเราอีกรอบหนึ่งแล้วก็เราก็ไม่ค่อยกล้ายุ่งกับเขาแล้วก็
อ่า อ่า ครับ
บล็อกทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินเข้าไปนะทีโอลูก เห็นอะไรไหมครับ
เห็นครับ
เป็นใครครับ
เป็นผู้ชายตัวเล็กๆแล้วก็เหมือนวิ่งไปวิ่งมาฮะ ตรงแถวพงหญ้า
ตรงนี้เขา เป็นพวกเดียวกับทางนี้ไหม
ครับ
เป็นพวกเดียวกัน
ขาออกไปไม่งั้นกูจะฆ่ามึง
กำลังจะไล่เรา
ครับ
ตอนนี้แต่ละคนนะอยู่ไม่เป็นสุขกันจริงๆนะคือระวังซ้ายขวาเพราะว่าจริงๆที่พื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยมันคือ360องศาที่เขาพร้อมจะเข้ามาได้ถูกไหมออฟ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
สร้อยหลุด
ตรงนี้เราจะจัดการเขายังไงได้บ้าง
ถ้าเอาไปทิ้งเนี่ยจะโวยวายหนักกว่าเดิมครับแล้วถ้าเราเอาไว้ต่อไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ เขาก็เป็นอย่างนี้แหละครับก็นั่งเคาะของกินนู้นอย่างนี้ค่ะ
อ่าฮะ นี่เขาก็จะอยู่กินอยู่ไปเรื่อยๆคุณบีไม่กล้าทิ้งอยู่แล้วถูกไหม
ถ้าไม่โอเค เอาออกได้เลยค่ะ
อ่าฮะตอนนี้ที่ยังไม่ถอนออกเพราะว่า
อ่าฮะ เพราะไม่รู้
เพราะไม่รู้ว่าจะมีปัญหากับเราหรือเปล่า
แต่ ใช่แต่รู้สึกว่า
อ่าฮะ
เขาไม่ให้คุณกับเราอะค่ะ
อ่าฮะเขาไม่ให้คุณกับเรา
เพราะถ้าให้คุณกับเราจริงๆเราต้องกลับมาทำได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ถ้างั้นเอาอย่างนี้ก่อนเลยครับ สิ่งที่อยู่ตรงนี้ผมถามคนเห็นผีทั้ง3คนครับ ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณออฟไม่ใช่
ทั้งสองศาลเลยใช่ไหมคะ
ทั้งสองศาลเลยไหม
ครับ
จุดนี้ครับเดี๋ยวเราไปต่อตรงอื่นนะตรงนี้เราเห็นแล้วว่าคุณบีไม่ได้มีสิ่งที่ดีอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันว่าเราจะเคลียร์ตรงนี้ยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเดินเข้าไปซึ่งกล้องลองตามไปด้านนู้นนะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเห็นทางคุณบีบอกว่า อาจารย์เอที่เขามาเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์เอผมบอกก่อนนะเป็นนามสมมุตินะครับเดี๋ยวไปตรงชื่ออาจารย์ใครเดี๋ยวซวยผมอีก <laughs> อาจารย์เอที่มาเนี่ย เขาได้จัดการทำโซนไว้ให้ด้วย
ค่ะ
คือยังไงครับอย่างโซนนี้
หมายถึงว่า โซนนี้เขาไม่พูดอะไรอะค่ะเพราะถามแล้วเขาไม่ได้พูดอะไร
อ่าฮะ อ่า
แต่ว่าอย่างโซนท่าน้ำ
ครับ อ่า
ที่บีเอาไว้พักผ่อนนะคะ
อ่าฮะ
ตรงนั้นนะคะเขาก็บอกว่าจะเป็น
อืม
จะมีเทพอยู่ทุกๆโซน
ครับตอนนี้คุณแอร์ มีความรู้สึกถึงอะไรบ้าง
ไม่มีตรงไหนที่ไม่มีอ่ะ
ไม่มีตรงไหนที่ไม่มีซึ่งก็มีปกติอยู่แล้วนี่ผมก็จะปล่อยไปนะถ้าโซนไหนที่มันไปแตะถึงเรื่องได้บอกผมด้วยแล้วกันนะครับ
มันไม่ใช่
เดี๋ยวอันนี้
ห้องหลังเนี้ยค่ะ
ใจเย็นครับ
ขออันนี้กัน
ออฟทักพร้อมกับคุณบี คุณบีอย่าเพิ่งคุณออฟอะไรครับ
มันมีแบบ มีบางสิ่ง อยู่ข้างในแล้วก็บอกว่านี่ที่ของกู
ฮะ มีบางสิ่งอยู่ในอาคารนี้
ประมาณนั้น ไม่ใช่ในอาคารเมื่อกี้คือยืนแบบ
ตรงไหนครับ
อยู่ข้างนอกตรงนี้เลยแล้วคือแบบ
ไหนนี่ปะ
เนี่ยแถวๆตรงเนี้ยแถวๆหน้าบ้านเวิร์งตรงเนี้ย
แถวนี้ อ่าฮะ ยืนอยู่บอกว่าที่ของกู อะไรครับ
แล้วผู้หญิงผมยาวๆเสื้อสีขาวนั่งอยู่ตรงนู้นด้วยฮะ
ผู้หญิงยาวๆอยู่ไหนลูก
มันคือ
ตรงนู้นฮะ
นั่งอยู่ตรงนี้
ครับ
คุณบีครับ
ค่ะ
ตรงนี้คืออะไรที่จะบอกผมเหมือนกัน
ลูกค้าที่นอนห้องเนี้ยค่ะ
ที่นอนห้องแรกนี้
ใช่เฉพาะห้องนี้เลย
เฉพาะห้องนี้เลย
ส่วนมากจะฝัน
จะฝัน
แล้วจะมาเล่าให้เราฟังบางคนก็บอกว่า ฝันแล้วรู้สึกแปลกๆอ่าฮะแต่ไม่รู้ว่าแปลกยังไงอันนี้จำ
อ่าฮะ
detail ไม่ได้
อ่าฮะ
แต่บางคนก็บอกฝันว่าฝันมาบอกเลข
ฝันมาบอกบางคนก็ให้หวย
ใช่ค่ะมาบอกเลขเลย
เขาบอกไหมเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เขาบอกเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงนะ
ใช่
คือสิ่งหนึ่ง
อ่า
ตั้งแต่ก่อนที่จะเปิดรายการ
อ่าฮะ
คือ ที่เห็นชัดเลยนะ
อืม
คือเฝ้ารอตั้งแต่ข้างหน้าแล้วจะมีเปรตทั้งหมด3ตน
มีเปรตด้วย
มีเป็นผู้ชายหมด
อ่าฮะ
แล้วพอเข้าไปข้างในอ่ะมีผู้ชายคนหนึ่งคล้ายๆกับ อยู่แบบอารมณ์เหมือนแบบเป็นตำหนักครูอ่ะ
อ่าฮะ
นั่งอยู่บนตำหนักอ่ะแล้วแบบ
ผู้ชายเสียงใหญ่ๆ
เสียงใหญ่ๆใช่อายุแบบ อายุ
ประมาณหนึ่ง
มีอายุหน่อยอ่ะแล้วเขาก็ตะคอกตลอดเวลา
ว่า
อย่ามายุ่งแบบตะคอกทุกสิ่งอย่างอ่ะ
ทำ
ผมเห็นสีหน้าของคุณบีเหมือนรู้สึกถึงใครบางคน
ค่ะ ก็คือ ที่บอกว่าตำหนักมันก็เรือนไทยของเรา แล้วเป็นเรือนไทยของเราที่เคยบอกอะค่ะว่า แม่คุณแม่สร้างเอาไว้เพื่อที่จะทำงานแต่ง
เป็น wedding hall อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้ว
แล้วพอดีเรือนนั้นนะคะมีพ่อปู่พญานาคคือตรงนั้นนะคะบีให้ปู่พญานาคอยู่
มีการสร้างบางอย่างให้ปู่พญานาคอยู่
ใครเป็นคนตั้ง
ใช่เป็นเรือนไทย
ใครเป็นคนตั้งให้
บีตั้งเองค่ะ
ตั้งเองใช่ไหมอ่าฮะคุณแอนพูดอะไร
ค่ะ
เหมือนเขาจะร้องไห้ตลอดเวลา เหมือนมีคนทับซ้อนเขาอะพี่เจเขาพยายามจะร้อง
ใช่คนที่อยู่ข้างในบีหรือเปล่าคะบีไม่รู้เพราะว่าบีมีได้ยินเสียงบอก
ตลอดเวลาเหรอ
อะไรอย่างนี้ตลอดไม่ใช่ตลอดค่ะบางครั้งที่มันคือเหตุการณ์อย่างเช่นรถจะชนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกว่าให้หยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ผู้หญิง
เป็นร่างผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
ใช่
ค่ะ
เป็นร่างผู้หญิงค่ะ
ให้หยุดเขาจะคอยดูแลบี คอยเหมือนกับ
เซฟ
save บีทุกอย่าง
เท่าที่รู้มาก็คือมองคุณบีมาสักพักแล้วเนาะ
คือเราเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวคุณบีอยู่
ใช่ บีเห็นพี่ออฟบีก็รู้สึก มันปลื้มปิติอะค่ะอยาก
หมาหอนครับ
อยาก อยากอยากแบบอยากเข้าไปคุยด้วยอยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ
อืม
จะบอกว่า
เพราะตั้งแต่ที่เข้ามาปุ๊บรู้สึกแบบพี่ออฟพี่อยาก
ใช่แล้วก็ได้คุ
say hello พี่ออฟจังเลย
อืม
ยกับพี่บีตอนเข้ามาแล้วเนาะแล้วก็รู้สึกว่า อยากคุยอ่ะคืออยากคุยว่ามันเป็นมายังไงรู้สึกว่า เขาเหนื่อยเหลือเกินนะก็เลยได้คุยกันสักพักนึงแล้วก็ตอนนั้นก็เริ่มเห็นแล้วว่าอะไรอยู่ข้างใน
สงสาร
เคยคิดตรงนั่งตรงท่าน้ำ
ตอนนี้นะ อ่าฮะ
แล้วจิตหลุดเหมือนอยากจะผูกคอตาย
ฆ่าต่อตาย
เหรอ
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นดึงเอาไว้
คุณบีคิดว่ามันเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับรีสอร์ทเราด้วยไหม
อันนี้บีไม่รู้ค่ะแต่บีรู้แค่ณวินาทีนั้นคือรู้สึกว่าแบบบีดาวแล้วอะค่ะ
เป็นภาวะจิตเนาะ ท้อเหลือเกิน
อ่าฮะ
ดาวแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรแล้วนะมันพร้อมที่จะพังทลายแล้วบีไม่เห็นอะไรแล้ว
อ่า อ่าฮะ
มันดูมันแบบทุกอย่างมันรุมเร้าไปหมด
ใช่
นี่คือสิ่งหนึ่งที่มาป้องกันทำให้เรายังเห็น คุณบียืนอยู่ตรงนี้นะแต่
ถูกต้อง
เรามาตามหาต้นตอก่อน ว่าอะไร ที่ทำให้เหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้น นะฮะตอนนี้สิ่งที่เห็น ผู้หญิงที่ทีโอบอกตอนนี้เขาบอกให้เข้าไปข้างใน
บอกว่า
ออฟบอกว่ากูไม่เข้า
เขาว่าเข้าไปเถอะข้างนอกมันไม่ปลอดภัยนะ
อะไรนะลูกหันหน้าด้านนี้
ข้างนอกก็ปลอดภัยเข้าไปข้างในเถอะ
ข้างนอกไม่ปลอดภัยเข้าไปข้างในเถอะผมจะขอเข้าห้องนี้ห้องเดียวห้องที่เกิดปัญหา
ครับ
เวลาบางทีมีแขกมาพัก
ค่ะ
เจอทั้งไม่ดี
ค่ะ
และก็เจอทั้งดี
ใช่ค่ะ
สลับกันปนๆกัน
สลับกัน
ไม่ผู้
ใครก็ช่างไปจัดเตียง
หญิงอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้
มีผู้หญิงยืนอยู่ตรงนี้ ผมขออนุญาตใส่รองเท้าเข้าไปหน่อยนะ
เชิญเลยค่ะ
อ่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครคุณแอร์
หนูเห็นแค่ว่าเขายืน
เขามีลักษณะแบบไหนครับ
ทรงเดียวกับที่ทีโอบอก
ทรงเดียวกับที่ทีโอบอกก็คือเป็นผู้หญิงผมยาว
ครับ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ไม่
ไม่รู้
พูดด้วย
ไม่พูดด้วย
ทำแค่ท่าแบบว่า
ไม่เข้า
เขาแค่ยืนอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งเขาจะล้มตัวลงนอนแบบนี้
อ่าฮะ
แล้วก็ลุกขึ้นมายืนอย่างนี้แล้วเขาก็ล้มตัวลงนอนแบบนี้สลับไปสลับมาสลับไปสลับมาอย่างเงี้ย
ผู้หญิงคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ อาจารย์เอไหม
อาจารย์เอเป็นใคร
อาจารย์เอคือเขาบอกใช่ไหมว่าอาจารย์เอเป็นใครนั่นว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ได้บอกชื่อจริงเขาไม่รู้
โอเค เดี๋ยวให้
ลองบอกชื่อจริง
เขาเซ็นเซอร์แล้วกันผู้หญิงคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ อาจารย์ไหมครับ
อุ๊ย ก็ไม่พูดแต่ว่าแบบ
รู้สึกอึ้งไป
พยัก ไม่พยักหน้าแบบพยักหน้า2 มิล
พยักหน้าแบบเสียไม่ได้เขาเรียกอะไร
เออ
ถ้างั้นผมถามคุณบีว่า
พยักหน้า เบาๆ
ตั้งแต่อาจารย์มา คนก็เพิ่งเจอทีหลัง หรือเคยเจ
เจอก่อนค่ะ
ห้องเนี้ยน่าจะเจอเพราะ
อก่อนที่จะเจอ
เจอก่อนหน้า
ห้องเนี้ยคิดว่าห้องเนี้ยน่าจะเจอก่อนแต่ว่าเหมือนกับโดนสั่งกดไว้มากกว่า
สั่งกดไว้
เพราะว่าพอพูดถึงชื่ออาจารย์คนนั้นแล้วเขาก็จะแบบ
สลด
หลบตาแล้วก็เหมือนแบบพยักแบบ
คนกลัวๆหยาดๆนะคะ
เหมือนแบบอยากให้รู้เหมือนกันแต่ว่าบอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าฮะ เรากำลังตีความว่าเขาเนี่ย กลัวอาจารย์เอ
ด้วยเขากลัววิชาอะไรที่สะกดเขาไว้อยู่หรือเปล่า
อาจารย์เอมีวิชาไหม
มีค่ะ
เพราะถึงขนาดไล่คนที่ทำงานกับเราออกไปได้
ก็น่าจะไม่ธรรมดาล่ะ
ก็ไม่ธรรมดาผู้หญิงคนนี้กำลังทำตามคำสั่ง อาจารย์ท่านนี้
ไม่ได้ทำตามคำสั่งแค่โดนกดไว้เฉย
ไม่ได้ทำตาม
แค่ไม่ให้ไปยุ่ง
ๆแค่แบบว่ามึงก็อยู่ตรงนี้
มึงอยู่ตรงนี้ก็เรื่องของมึง
ใช่ประมาณ
อืม
ถูกไหม
นั้น
อืม
เป็นดวงวิญญาณที่ดี หรือไม่ดี
ไม่มีใครบอกว่าตัวเองไม่ดีหรอก
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้ว่าเขาดีหรือไม่ดี
ก็เขาจะพูดเองว่าเขาบอกว่าไม่มีใครบอกตัวไม่ดี
ถูกต้องผมถามคุณบีเป็นผลดีกับคุณบีไหม
ลูกค้ากลับมาอีกอะค่ะเพราะว่าถูก
ถือว่าดี
ถูกหวย
หวย
เพราะถูกหวยเพราะผมเห็นหลายคนนะครับ
แล้วเขาบอกว่าเอาห้องนี้ ใช่
ผมเห็นหลายคนที่ไปนอนเนี่ย
ใช่ค่ะเอาห้องนี้
เพราะฉะนั้นทุกคืน15กับ30 31
ห้องนี้จะเต็ม
จองห้องนี้ได้ว่าตอนนี้น่าจะว่างอยู่จองได้
<laughs> หมายถึงว่าถ้าช่วงนั้นอ่ะตรงนี้น่าจะเต็มโอเคถ้างั้นเราจะผ่านผู้หญิงคนนี้ไปนะ